คุณนักท่องเที่ยวอย่าเก็บก้อนหินหรือใบไม้หรืออะไรในอุทยานของเรากลับไปที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเชิญค่ะ เชิญค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นพระเจ้าห้าพระองค์นะคะ ส่วนต้นด้านหน้าก็จะเป็นต้นยางนา โอเคค่ะ
พี่หนูไม่ไหวแล้วอ่ะ
คุณน้องเที่ยวเป็นไรคะ
หนูหายใจไม่ออกอะค่ะ
เอาลงก่อนค่ะนอนก่อนค่ะ คุณ เขามีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
เคยเป็นโรคหอบแต่หายไปนานแล้วค่ะ
เขาหมดสตินะคะ เขาไม่หายใจแล้วอะค่ะ
ฐานรอด ฐานรอดจากฐานรอด35ว2เปลี่ยน ฐานรอด ฐานรอดจากฐานรอด35ว2เปลี่ยน
ว2เปลี่ยนฐานรอด35มีว29แต่เป็น24นี้
ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวหมดสติมีโรคประจำตัวโรคหอบหืดหมดสติอยู่ที่หลังถ้ำพระรอดน้อย ขอว7ด่วน
ทราบว2ว8เปลี่ยนเดี๋ยวแจ้งให้ฐานรอด1ว2ว8ขออนุญาตครับหัวหน้าพอดีเจ้าที่ ชุดนำนักท่องเที่ยวเข้าไปเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติตอนนี้แจ้งมาว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นลมหมดสติในเส้นทางศึกษาธรรมชาติของความช่วยเหลือจาก อุทยานครับ
ชุดกู้ภัยธารลอดจากธารลอด1ชุดกู้ภัยธารลอดจากธารลอด1ว2
ว2เปลี่ยน
ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่ามีนักท่องเที่ยวหมดสติอยู่หลังถ้ำธารลอด ให้นำกำลัง กู้ภัยไปช่วยเหลือเป็นการด่วน
ว2ว8เปลี่ยน
01669 ใช่ไหมครับ ครับผมพิเชษฐ์ชัยสวัสดิ์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์นะครับ มีนักท่องเที่ยวเป็นโรคหอบหืดหยุดหายใจ ขอความช่วยเหลือ จาก 1669 ด่วนครับ
เดี๋ยวพวกเราเมื่อกี้หัวหน้าแจ้งมาว่ามีอุบัติเหตุหลังถ้ำอ่ะนักท่องเที่ยวเป็นลมหมดสติไม่หายใจเลย
น้องพี่เหนื่อยแล้วมาทำต่อพี่หน่อย
หนูทำไม่เป็น
เดี๋ยวพี่สอนมาเอานิ้ว
เหนื่อยแล้ว มาต่อเร็ว
อุ้ยน้องเขากลับมามีสติแล้ว ของคุณปลอดภัยแล้วนะคะ ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวรอชุดกู้ภัยมารับตัวไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะ ค่ะค่ะใจเย็นค่ะ
น้องพลิกตัวหน่อย
เตรียมพลิกตัวผู้ป่วย
ครับโอเค นั่นแหละ ขึ้นไปหน่อยบอกลากไปเลยโอเคครับ
ต้องเท้าออก
พอมีสติแล้ว
เอาออกซิเจนเข้าไปให้ เอาให้ออกซิเจน รัดสายเรียบร้อย เตรียมถังออกซิเจนเตรียมเลย
ตัวรับตัวบน
เจ็ดเลยสุด
ตัด
ตัวไหล
ตัด
เราทำท่าอ่ะ ก็ ใช่กอดไปได้แต่ เตรียมตัวเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เตรียมยก1 2 3
ญาติขึ้นไปคนนึงครับเพื่อนขึ้นไปคนหนึ่งครับเพื่อนขึ้นไปคนหนึ่งคนเดียวครับ
ครับ01669 ใช่ไหมครับ ครับ เมื่อกี้ที่ทางอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ได้แจ้งข่าวไปนะครับ ว่ามีนักท่องเที่ยว ไม่หายใจตอนนี้ นักท่องเที่ยวกลับมาหายใจแล้ว และกำลังนำส่ง รถพยาบาลกู้ชีพต่อไปครับ ครับขอบคุณครับ ขับรถดีๆไม่ต้อง เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวให้สุขใจ ความปลอดภัยให้เราดูแล